สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์รุ่งอีซูซุปากช่องนะคะ วันนี้พามาดูรถรับส่งพนักงานคันนี้นะคะ เป็นรถตอนเดียวเครื่อง สองพันสอง สีเทาเอลบูทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นตัวหลังคานะคะ เป็นหลังคาอลูมิเนียมค่ะ ความสูงของหลังคานะคะ จะอยู่ที่เมตรหกสิบนับจากพื้นกระบะนะคะ ตัวหลังคาตัวนี้นะคะ ด้านข้างก็จะติดผ้าใบมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีผ้าใบสองด้านนะคะ แล้วก็มีผ้าใบด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นเบาะนั่งค่ะ เบาะนั่งแบบยาวเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้พับเก็บได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของป้ายทะเบียนนะคะ ของเราจะจดเป็นป้ายฟ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคการแต่งของรถคันนี้บ้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ใส่เป็น แม็ก SSR สี สีดำเลยนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็โหลดด้านหลังอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ ในส่วนสเต็ปการโหลดด้านหน้านะคะ ก็ใส่ตัว แม็ก SSR เหมือนกันค่ะ สีดำขอบ สิบแปด เหมือนกันนะคะ โหลดหน้าอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ทรงก็จะได้แบบพอดีพอดีแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่เตี้ยมากนะคะ สำหรับบรรทุกพนักงานเนาะ เดี๋ยวลุงพาไปดูข้างในรถสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งพร้อมส่งมอบแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์ม ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ภายในค่ะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้กุญแจ ตอนเดียวเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ นี่เลยให้ให้มาสองดอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบชัดเจนเลย เติมน้ำมันเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวจอรุ่นนี้มีจอ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ แอร์เป็นแอร์สามปุ่มแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเกียร์ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีมาให้ หก สปีด แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะขับสบายๆนะคะ ทางเรามี รถที่เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ รุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่ สาม สีนะคะ ก็จะเป็นสีเทาเอลบูทแบบคันนี้ แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ สีขาวก็จะราคาถูกกว่า เจ็ดพัน นะคะ แต่ว่าถ้าสีเทาเอลบูทคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้เลย ส่วนโปรโมชั่นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะได้รถแต่งอุปกรณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกพนักงานนะคะ หลังคาอลูมิเนียม หรือว่าจะเป็นรถตู้ทึบหรือว่ารถคอกนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยกับเซลล์รุ่งได้เลยนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นก็ดาวเริ่มตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายๆนะคะ เซลล์รุ่งแนะนำให้ดาวอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายๆเลย แล้วก็บวกอุปกรณ์ไปได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามา สอบถามเซลล์รุ่งได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวisuzuก็รับส่วนลดเพิ่มไปเลย เพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ารุ่งพาไปดูรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เซลล์รุ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ